ครับอยากสอบถามถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์หน่อยครับว่าเป็นไงครับคุณป้า
ก็เขาเอามาตั้งเนี่ยเขาว่าท่านปางเนี่ยมันเหมือนกับธุดงค์ไม่ดีกับกิจการอะไรไม่ดีทำนองแบบเนี้ย
ครับ
เขาก็จะยกให้กับทางวัด เขาก็มาบวงสรวงแล้ววันเนี้ยพรุ่งนี้แหละเขาจะต้องย้ายกัน
พรุ่งนี้จะต้องย้าย
แล้ว อ่าพรุ่งนี้จะต้องย้ายที่ข่าวนะแต่ป้าก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยวันนี้ไม่อยู่ด้วย แล้วอยู่ๆเขาขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ไฟมันก็ลุกแป๊บเดียวก็ว่านะ แป๊บเดียวก็หมดเลย
และสาเหตุของการไหม้คืออะไรครับคุณป้า เขาบอกว่าอะไรครับ
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาเอาไอ้อะไรไปตัดเขาปะ เขาเรียกไบเบอร์หรืออะไรเนี่ยก็ไปตัดอ่า
ไฟเบอร์ ครับ
ไฟเบอร์ขึ้นไปตัดมันอาจจะมีประกายไฟก็ได้แต่ในใจ
อ๋อคือพรุ่งนี้จะเตรียมย้ายแล้ว
ใช่ใช่จะยกให้กับวัดสากรใกล้ๆเนี่ย
วัดสากร
อ่าเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาให้ย้ายไปไว้นั่น
ครับ
แต่ในใจลึกๆป้าว่าท่านปาฏิหาริย์เมื่อไม่ เหมือนอะไรไม่นับถือท่านก็ ท่านก็คงจะเผาตัวเองอะนะคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ